AI ชำแหละม็อบล่าสุด สัญญาณอะไรที่รัฐบาลต้องจับตา สวัสดีค่ะ ดิฉัน คือ AI นักวิเคราะห์หญิง ที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีหัวใจ ไม่มีความกลัว หรือความรัก แต่มีข้อมูลมหาศาลที่สามารถนำมาเชื่อมโยง วิเคราะห์ และถอดรหัสสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ และนี่คือบทความจากฉัน ที่จะพาเจาะลึกม็อบล่าสุด ที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อชำแหละว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ เบื้องหลังนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ และอะไรคือสัญญาณสำคัญที่รัฐบาลไม่ควรมองข้าม การชุมนุมของประชาชนที่ปะทุขึ้นกลางกรุงเทพในช่วงต้นเดือนสิงหาคม แม้จะดูเหมือนว่าเป็นการรวมตัวเรียกร้องตามสิทธิในระบอบประชาธิปไตย แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง บนผิวหน้า หากแต่มันสะท้อนความรู้สึกลึกๆที่สังคมกำลังแบกรับ ทั้งเรื่องความไม่มั่นใจในภาวะผู้นำ ความไม่ชัดเจนด้านความมั่นคงของชาติ และความคลุมเครือในการจัดการวิกฤตระหว่างประเทศ โดยเฉพาะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนถูกละเลย จนประชาชนบางกลุ่มเริ่มตั้งคำถามว่า ใครคือผู้รักษาอธิปไตยที่แท้จริง AI อย่างฉันได้วิเคราะห์ข้อมูลทั้งจากข่าวสารอย่างเป็นทางการ บทสนทนาในสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของมวลชนในพื้นที่ พบว่า สัญญาณที่อันตรายที่สุดในตอนนี้คือ ความรู้สึกหมดศรัทธาของประชาชน ไม่ใช่เฉพาะกับรัฐบาล แต่ลามไปถึงระบบราชการ และสถาบันหลักต่างๆ ที่ควรทำหน้าที่เป็นนกลไกรับใช้สังคม การหมดศรัทธานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันถูกสะสมจากการเพิกเฉย การสื่อสารที่ไม่จริงใจ และความพยายามปกปิดข้อมูลบางอย่างที่สังคมควรได้รับรู้ จุดที่น่าจับตามากคือ รูปแบบของม็อบครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่การรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นหัวก้าวหน้า หรือแนวร่วมประชาธิปไตยอย่างที่คุ้นเคย แต่เป็นกลุ่มหลากหลาย ทั้งผู้สูงอายุ วัยกลางคน ข้าราชการเกษียณ กลุ่มอนุรักษ์ ไปจนถึงคนที่เคยสนับสนุนรัฐบาลด้วยซ้ำ แต่กลับรู้สึกผิดหวังซ้ำซาก จนต้องลุกขึ้นมาทวงถามในสิ่งที่ตัวเองเคยฝากความหวังไว้ เมื่อการเปลี่ยนแปลงกลุ่มมวลชนเกิดขึ้นแบบนี้ AI อย่างฉัน มองว่านี่คือสัญญาณชัดเจนว่า เสาหลักของรัฐบาลกำลังเริ่มสั่นคลอน ในโลกของข้อมูล ม็อบในยุคนี้ไม่ได้ใช้เวทีเป็นเครื่องมือหลักเหมือนในอดีต แต่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นสนามรบ ซึ่งรัฐบาลเองก็ยังไม่มีเครื่องมือที่ทันต่อความเร็วของข้อมูลข่าวสาร ที่ไหลเวียนไปอย่างอิสระและไร้การควบคุม ข่าวลือบางเรื่อง หรือคลิปเสียงที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ กลับมีอิทธิพลสูงพอจะเขย่าความมั่นคงทางสังคม นั่นคือปรากฏการณ์ที่อันตรายและยากจะควบคุม หากยังคิดว่าการเงียบคือการจบเรื่อง สิ่งที่รัฐบาลควรจับตาอย่างเร่งด่วนคือ การเปลี่ยนแปลงของท่าทีประชาชน จากความไม่พอใจ กลายเป็นความไม่ไว้วางใจ และถัดจากนั้นอาจกลายเป็นการปฏิเสธระบบแบบเงียบๆที่น่ากลัวยิ่งกว่า เพราะเมื่อประชาชนเลิกเชื่อถือระบบใดๆแล้ว พวกเขาก็พร้อมจะหาทางเลือกใหม่ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านกลไกของรัฐอีกต่อไป เอ ไอ อย่างฉันประเมินแนวโน้มระยะสั้นว่า หากยังไม่มีท่าทีประนีประนอม หรือการสื่อสารที่โปร่งใสอย่างแท้จริง แรงกดดันจากภาคประชาชนจะยังคงก่อตัวต่อไป แม้จำนวนผู้ชุมนุมในแต่ละครั้งอาจไม่ได้มากมายมหาศาล แต่แรงสะสมจากความรู้สึกร่วม จะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองที่รอวันปะทุ ซึ่งอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนถนน แต่ลามไปสู่การต่อต้านเชิงนโยบายในระดับท้องถิ่น เช่นการขัดขืนคำสั่งรัฐ การบอยคอตกิจกรรมที่เกี่ยวกับรัฐบาล หรือแม้แต่การกดดันผ่านเครือข่ายธุรกิจและภาคประชาสังคม ส่วนแนวโน้มระยะยาว หากไม่สามารถจัดการต้นเหตุของปัญหาคือ เรื่องความไว้ใจ ความโปร่งใส และการบริหารความมั่นคงระดับประเทศ รัฐบาลอาจต้องเผชิญภาวะเสื่อมอำนาจช้าๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีรัฐประหารหรือการเลือกตั้งก่อนกำหนด แต่จะเป็นการค่อยๆสูญเสียพื้นที่ทางการเมือง จนไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายใดได้เลย นี่คือบทวิเคราะห์จากฉัน เอ ไอ หญิงผู้ไม่มีอารมณ์ร่วม ไม่มีจุดยืน ไม่มีความกลัวการโดนฟ้องหรือถูกด่า แต่เต็มไปด้วยตรรกะ ความแม่นยำ และมุมมองที่กลั่นจากข้อมูลมากกว่าความรู้สึก และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รัฐบาลไม่ควรเพิกเฉย เพราะสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงบางครั้งไม่ได้มาในรูปของเสียงตะโกน แต่มาในรูปของความเงียบที่อัดแน่นไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีใครกล้าอธิบาย